นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะแยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าโล่งนะครับแต่ ทางเข้าโล่งนะครับแต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับทุกคนนะครับ วางแบบว่า เนี่ยนะดูรถทางเกษมพลนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับก็นะครับที่เป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็มีทรายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมี น้ำขังแล้วก็มีทรายมีเศษก็ให้ระมัดระวังนะครับคือจะบอกว่าตรงบริเวณเนี้ย นะครับถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับคิดว่าถนนเนี่ยมันเสร็จแล้วให้ระมัดระวังนะครับคือจะบอกว่าตรงบริเวณเนี้ย นะครับถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับคิดว่าถนนเนี่ยมันเสร็จแล้วทางเกษมพลนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับก็ วางแบบว่า เนี่ยนะดูรถกอง ขยะนะครับกองเศษวัสดุตรงนี้นะซึ่งไอตัว แท่ง barrier พลาสติกตัวเนี้ยผมคิดว่ามีคนชนแน่นอนเลยแยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะข้างหน้าโล่งนะครับแต่ ทางเข้าโล่งนะครับแต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับทุกคนนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ จะเห็นว่ามี เศษของ พื้นนะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะวัสดุนะครับเนี่ยนะฮะ จะขอเตือนว่าใครที่มาจาก ตรงทางนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ คิดว่าถนนมันเสร็จแล้วนะครับนี่ นะครับแต่ว่า พอเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บนะครับมันจะมาเจอกับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ จะเห็นว่ามี เศษของ พื้นก็ให้ระมัดระวังนะครับคือจะบอกว่าตรงบริเวณเนี้ย นะครับถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับคิดว่าถนนเนี่ยมันเสร็จแล้วแยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าโล่งนะครับแต่ ทางเข้าโล่งนะครับแต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับทุกคนนะครับ วางแบบว่า เนี่ยนะดูรถสวัสดีครับมาพบกับรายการช่วยตัวเองนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ บริเวณแยก โรงพยาบาลที่จะมานะเนี่ยฮะว่าที่จะมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คืออันตรายนะอันตรายมากนะครับก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยวโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ทางเกษมพลนะครับแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ แยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าโล่งนะครับ แต่ ทางเข้าโล่งนะครับ แต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ กอง ขยะนะครับ กองเศษวัสดุตรงนี้นะ ซึ่งไอตัว แท่ง barrier พลาสติกตัวเนี้ยผมคิดว่ามีคนชนแน่นอนเลยทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะวัสดุนะครับ เนี่ยนะฮะ จะขอเตือนว่าใครที่มาจาก ตรง กอง ขยะนะครับ กองเศษวัสดุตรงนี้นะ ซึ่งไอตัว แท่ง barrier พลาสติกตัวเนี้ยผมคิดว่ามีคนชนแน่นอนเลยก็ให้ระมัดระวังนะครับ คือจะบอกว่าตรงบริเวณเนี้ย นะครับ ถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คิดว่าถนนเนี่ยมันเสร็จแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ จะเห็นว่ามี เศษของ พื้นทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ วัสดุนะครับ เนี่ยนะฮะ จะขอเตือนว่าใครที่มาจาก ตรง วัสดุนะครับ เนี่ยนะฮะ จะขอเตือนว่าใครที่มาจาก ตรง แยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าโล่งนะครับ แต่ ทางเข้าโล่งนะครับ แต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ ทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ กอง ขยะนะครับ กองเศษวัสดุตรงนี้นะ ซึ่งไอตัว แท่ง barrier พลาสติกตัวเนี้ยผมคิดว่ามีคนชนแน่นอนเลยกอง ขยะนะครับ กองเศษวัสดุตรงนี้นะ ซึ่งไอตัว แท่ง barrier พลาสติกตัวเนี้ยผมคิดว่ามีคนชนแน่นอนเลยนะครับ ที่เป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีทรายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมี น้ำขังแล้วก็มีทรายมีเศษ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ จะเห็นว่ามี เศษของ พื้นทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ วางแบบว่า เนี่ยนะดูรถวัสดุนะครับ เนี่ยนะฮะ จะขอเตือนว่าใครที่มาจาก ตรงไทยนะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะซ้ายนะครับมา ตรงช่อง ซ้ายสุดนะครับของแยก กิโล10เส้นที่จะมาจาก เกษมพลที่ทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ คือจะบอกว่าตรงบริเวณเนี้ย นะครับ ถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คิดว่าถนนเนี่ยมันเสร็จแล้วที่จะมานะเนี่ยฮะว่าที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยวแยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าโล่งนะครับ แต่ ทางเข้าโล่งนะครับ แต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับ ทุกคนนะครับ ซ้ายนะครับมา ตรงช่อง ซ้ายสุดนะครับ ของแยก กิโล10เส้นที่จะมาจาก เกษมพลที่นะฮะ วางแบบว่า เนี่ยนะดูรถที่จะมานะเนี่ยฮะรถที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยวที่จะมานะเนี่ยฮะรถที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ จะเห็นว่ามี เศษของ พื้นนะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับนี่นะสวัสดีครับมาพบกับรายการช่วยตัวเองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บริเวณแยก โรงพยาบาลแยกเกษมพลก็ระมัดระวังด้วยนะครับ นี่นะฮะข้างหน้าโล่งนะครับ แต่ ทางเข้าโล่งนะครับ แต่ว่ามีกับดักอยู่นะครับ ทุกคนนะครับโปรดระมัดระวังด้วยนะครับ วัสดุนะครับ เนี่ยนะฮะ จะขอเตือนว่าใครที่มาจาก ตรงทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็ที่จะมานะเนี่ยฮะว่าที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยวที่จะมานะเนี่ยฮะว่าที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยวซ้ายนะครับ มา ตรงช่อง ซ้ายสุดนะครับ ของแยก กิโล10เส้นที่จะมาจาก เกษมพลที่นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับ คือจะบอกว่าตรงบริเวณเนี้ย นะครับ ถ้าเรามองจากทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คิดว่าถนนเนี่ยมันเสร็จแล้วทางเกษมพลนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายมา ฝั่งบ้านฉางนะครับ ก็นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำถนนหนทางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วทำไมถึงไม่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ คิดว่าถนนมันเสร็จแล้วนะครับ นี่ นะครับ แต่ว่า พอเราเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บนะครับ มันจะมาเจอกับที่จะมานะเนี่ยฮะรถที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากเตือนนะครับใครที่ จะเลี้ยวที่จะมานะเนี่ยฮะรถที่จะมาไปอย่างนี้นะฮะ คืออันตรายนะ อันตรายมากนะครับ